คนที่รู้คุณค่าของตัวเองทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ คุณต้องรู้คุณค่าของตัวเอง ให้ค่าตัวเอง และคนที่รู้คุณค่าตัวเอง เขาจะทำแบบนี้ 1. ไม่ตัดสินคุณค่าตัวเองจากอดีต วันนี้หลายคนตัดสินคุณค่าตัวเองจากอดีตที่ตัวเองทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จดูตัวเองเคยผิดพลาดอะไร เคยล้มเหลวอะไรมา มันจึงทำให้เดินต่อไม่ได้ วันนี้ไม่ว่าอดีตคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม คุณไม่สามารถไปแก้ไขมันได้ คุณต้องเริ่มต้นทำใหม่ทำวันนี้ให้มันดี แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าวันนี้คุณยังตัดสินชีวิตของคุณ หรืออนาคตของคุณจากอดีตที่คุณเคยทำมา แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันล้มเหลว มันจะทำให้คุณเดินต่อไม่ได้ ดังนั้นจงรู้คุณค่าตัวเอง และเริ่มต้นทำปัจจุบันให้ดี แล้วอนาคตคุณก็จะดีตาม 2. รู้จักชื่นชมตัวเอง วันนี้คุณต้องกล้าชื่นชมตัวเอง บางคนแม้แต่คำชื่นชมจากคนอื่น คุณยังปฏิเสธ ไม่ยอมรับว่าคุณไม่ดีพอ คุณไม่คู่ควร แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รู้จักชื่นชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่คุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จ แล้วคุณรู้จักชื่นชม และให้กำลังใจตัวเอง มันจะเป็นสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นจงรู้จักชื่นชมตัวเอง แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆ และก็จงขอบคุณกับคำชื่นชมของคนอื่นที่เขามีให้กับคุณ เพื่อจะได้เป็นแรงผลักดันให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ 3. อย่ายึดติดกับความคิดหรือความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป หลายคนยึดติดกับความรู้สึกความคิดของคนอื่นมากเกินไป จึงทำให้ตัวเองไม่ได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ต้องคอยไปทำตามคนอื่น คนอื่นทำอะไรคุณก็ทำตาม คนอื่นคิดอะไรคุณก็คิดตาม มันจึงทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ให้ค่ากับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณไม่ต้องไปรู้สึกกับความคิดของคนอื่น หรือเห็นตามคนอื่นก็ได้ ให้คุณทำตามสิ่งที่คุณเห็นว่ามันดีสำหรับคุณแล้วคุณลงมือทำมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ที่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ 4. คุณต้องมีขอบเขตของตัวเองที่ชัดเจน ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นของคุณหรือก้าวก่าย หรือข้ามเส้นที่คุณได้ขีดไป เพราะมันคือชีวิตของคุณ คุณต้องมีขอบเขตในการที่จะเดินหน้าต่อ เพราะถ้าวันนี้คุณยอมให้คนอื่นมาก้าวก่ายหรือล้ำเส้นชีวิตของคุณมากเกินไป มันจะทำให้คุณเดินหน้าต่อไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน และรู้ค่าของตัวเอง และรู้ว่าตัวเองต้องการจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร และไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น ถ้าใครมาล้ำเส้นของคุณ คุณจะไม่ยอม